จุมเรียบสัว ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ากองทัพเขมรกอร์ซองก่อนป่วยรักษาเทเสียมกอร์ไม่ยอมให้ไป ปวดเสียมไม่แม่น้ำใจ
สวัสดีครับ เช้าเช้าวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ผมไปเจอคลิปนี้เมื่อวานนะครับ เนื้อหาก็น่าจะเป็นของแท้ของจริงนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรนะ ออกมาพูด ตัดพ้อ จับใจความได้ว่า ในการสู้รบที่ผ่านมาทหารเขมรบาดเจ็บ ก็คงเกินกำลังการรักษาพยาบาลของพวกเขา พยายามขอทำเรื่องส่งตัวมาฝั่งไทย ฝั่งเราไม่ อนุญาตให้ข้ามแดนมารักษาในโรงพยาบาลบ้านเรา แล้วเขาก็มาพูด แบบเนี้ยที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาบอกมาว่าเขานะ หน้าด้าน อะไรทำนองนี้นะครับ หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีคนคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับ ผมเองเนี่ยอายุ 62 แล้ว ผ่านการใช้ชีวิตเมืองนอกเมืองนา เมืองไทยอเมริกา ผมก็คิดอยู่เสมอนะครับว่าคนเราเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนเยอะแยะมากมายหรอก เพื่อนแท้สักคนสองคนก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องคบเพื่อนฝูง มากคนมากความนะครับ ทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนนะอย่างเขมรคนแบบเนี้ย ชาติพันธุ์แบบเนี้ย มุมมองของผมถือว่าคบไม่ได้นะครับกะล่อนปลิ้นปล้อนนะครับ มันถล่มโรงพยาบาล ของไทยต้องหลายที่ แล้วยัง หน้าด้าน มาขอ พึ่งพิงในยามที่มันเดือดร้อน คนแบบนี้จะคบไม่ได้นะครับ คบใครแล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองคบ แต่ถ้าคบแล้วชีวิตมันลำบากลำบน มันเดือดร้อน อย่าไปคบครับพี่น้อง น้องๆหนุ่มๆสาวๆที่ อายุยังน้อยอยู่นะครับ เชื่อผมเถอะนะครับ ผมณวันนี้แล้ว ลดละเลิก เอาเท่าที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดไปออกจากชีวิตเรานะครับ ฟังแล้วสะอึกไหมครับ ฟังผู้หญิงคนนี้ มาพูดออกสื่อตำหนิติติงสยามเสียมนะครับ มันเรียกเราว่าเสียมพวกเสียมพวกสยามนะครับ ด้านได้อายอด ประมาณนั้นแหละนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ คอมเมนต์กันหน่อยอยากฟังสวัสดีครับ
จุมเรียบสัว ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ากองทัพเขมรกอร์ซองก่อนป่วยรักษาเทเสียมกอร์ไม่ยอมให้ไป ปวดเสียมไม่แม่น้ำใจ